สถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆทั่วประเทศมีแนวโน้มดีขึ้นหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีฝนตกในหลายพื้นที่จากการขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาพบว่ามีปริมาณน้ำไหลเข้าสี่เขื่อนเฉลี่ยถึงวันละ แปดจุดสองห้า ล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่กรมชลประทานระบายน้ำออกจากเขื่อนวันละ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรโดยปัจจุบันทั้งสี่เขื่อนหลักมีปริมาณน้ำที่สามารถใช้การรวมกันได้ สามพันสี่ร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละสิบเก้าของความจุอ่างพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจากสถานการณ์น้ำในเขื่อนที่มีอยู่ประชาชนจึงมั่นใจได้ว่าจะมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศตลอดหน้าแล้งหรือถึงกลางเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนแต่ในส่วนของน้ำเพื่อการเกษตรนั้นยังคงต้องสงวนไว้ตามเดิมโดยจะสนับสนุนเฉพาะไม้ผลเดิมจำนวน สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นไม่สามารถสนับสนุนน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปรังได้ซึ่งคาดว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้จะสามารถสรุปความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับข้าวนาปรังได้ทั้งหมด
เราจะสามารถ ใช้น้ำในเรื่องของการอุปโภคบริโภคน้ำรักษาระบบนิเวศนะครับได้อย่างเพียงพอไปจนถึงกลางเดือนสิงหาที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามีความมั่นใจแล้วนะครับว่าการดูแลข้าวนาปีนะครับ ทั้งประเทศนี้นะครับสามารถดูแลได้ไม่ไม่เสียหายแน่นอน
สำหรับพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังทั่วทั้งประเทศขณะนี้ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมีเกษตรกรปลูกข้าวนาปรังไปแล้ว สี่ล้านห้าแสนไร่โดยในจำนวนนี้อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา สองล้านเจ็ดแสนไร่ในขณะที่ข้าวนาปีซึ่งจะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์พลเอกฉัตรชัยยืนยันว่าผลผลิตทั้งหมดที่จะออกมาจะไม่ได้รับความเสียหายจากการขาดน้ำ ในส่วนของความคืบหน้า แปด มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งโดยเฉพาะในส่วนของมาตรการที่ สี่ การเสนอโครงการพัฒนาอาชีพตามความต้องการของหมู่บ้านหรือชุมชนเพื่อบรรเทาผลกระทบภัยแล้งซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการสำรวจความต้องการของชุมชนทั้งในและนอกเขตชลประทานพลเอกฉัตรชัยบอกว่ามีความคืบหน้าไปมากโดยขณะนี้มีชุมชนเสนอโครงการเรื่องการใช้พืชน้ำน้อยระยะที่หนึ่งมาแล้วจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โครงการซึ่งโครงการทั้งหมดคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติงบประมาณแล้วในวงเงิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
มาตรการที่สี่ระยะแรกนั้นก็ได้ ถึงมือประชาชนเกษตรกรแล้วนะครับ กรณีนี้เป็นระยะที่สองนะครับในระยะที่สองนั้นเนี่ยเราเป็นการรวบรวมโดยมหาดไทยนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นความต้องการของ เกษตรกรและผู้ประสบภัยแล้งทั้งประเทศนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย เก้าพันหกร้อยสิบหก โครงการ
พลเอกฉัตรชัยยังบอกอีกว่าในสัปดาห์หน้ากระทรวงจะเสนอโครงการความต้องการของชุมชนระยะที่สองเข้าสู่การพิจารณาของครม.จำนวน หกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทจากทั้งหมด เก้าพันหกร้อยสิบหก โครงการที่ชุมชนเสนอเข้ามาทั่วประเทศและทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า